สวัสดีค่ะทุกท่าน แม่หมอดวงดีพาโชคขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอังคารขึ้นสองค่ำเดือนสี่ปีมะโรง วันนี้เป็นวันอังคารพลังของวันส่งผลให้หลายราศีมีความกระตือรือร้นมุ่งมั่นในการทำงาน แต่บางราศีต้องระวังเรื่องอารมณ์และการตัดสินใจ ดวง สิบสอง ราศีประจำวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมษ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน การงานงานหนักขึ้น แต่ถ้าตั้งใจทำเต็มที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดี การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับของใช้จำเป็น และอาจมีค่าใช้จ่ายกระทันหัน ความรักคนโสด มีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ ราศีพฤษภ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม การงานโอกาสดีสำหรับการเสนอไอเดียใหม่ๆ เจ้านายกำลังจับตามองความสามารถ การเงินรายรับค่อนข้างดี แต่ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักคนโสด มีเสน่ห์ดึงดูดคนมีคู่ต้องหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน ราศีเมถุน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน การงานงานเกี่ยวกับการสื่อสาร และเจรจาเป็นไปได้ด้วยดี การเงินรายได้เสริมมีเข้ามาแต่ควรระวังรายจ่ายเกินตัว ความรักคนโสด อาจมีคนเข้ามาสนใจคน มีคู่ควรระวังคำพูดที่อาจกระทบจิตใจอีกฝ่าย ราศีกรกฎ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม การงานมีเรื่องต้องตัดสินใจสำคัญควรใช้สติและเหตุผล การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือค่าซ่อมแซมบ้าน ความรักคนโสดอาจยังไม่เจอคนที่ใช่คนมีคู่ควรพูดคุยกันให้มากขึ้น ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม การงานมีโอกาสใหม่เข้ามาอาจได้รับข้อเสนองานที่ดี การเงินมีโชคลาภจากการลงทุนหรือได้รับเงินพิเศษ ความรักคนโสด มีโอกาสพบรักคนมีคู่ควรหาเวลาใกล้ชิดกัน ราศีกัน ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน การงานงานต้องใช้ความละเอียดรอบคอบควรตรวจสอบให้ถี่ถ้วน การเงินรายรับมั่นคง แต่ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี ความรักคนโสดอาจได้เจอคนถูกใจจากงาน หรือสังคมคนมีคู่ต้องให้กำลังใจกันมากขึ้น ราศีตุล ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม การงานงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ และการเจรจาจะไปได้ดี การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวควรควบคุมการใช้เงิน ความรักคนโสดมีโอกาสได้พบรักใหม่คนมีคู่ควรลดความคาดหวัง และเข้าใจกันให้มากขึ้น ราศีพิจิก ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน การงานงานหนักและกดดันควรใช้ความอดทน เพื่อผ่านช่วงเวลานี้ไป การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านรถหรือของมีค่า ความรักคนโสดยังไม่เจอคนที่ใช่คนมีคู่ต้องหาเวลาให้กัน และหลีกเลี่ยงการทะเลาะ ราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม การงานงานที่ต้องเดินทางบ่อยหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะไปได้ดี การเงินมีโชคลาภเล็กๆ หรือได้เงินจากงานพิเศษ ความรักคนโสด มีโอกาสพบรักจากการเดินทางคน มีคู่ต้องให้เวลากันมากขึ้น ราศีมังกร ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม การงานอาจมีงานใหม่หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ การเงินรายรับมั่นคง แต่ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดี ความรักคนโสด อาจมีคนเข้ามาสนใจคนมีคู่ต้องพูดคุยกันให้มากขึ้น ราศีกุม ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ การงานงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือออนไลน์จะมีความก้าวหน้า การเงินรายรับเข้ามาต่อเนื่อง แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว ความรักคนโสดอาจพบรักจากสื่อออนไลน์คนมีคู่ควรระวังเรื่องเข้าใจผิด ราศีมีน สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม การงานงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะไปได้ดี การเงินมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือได้รับเงินพิเศษ ความรักคนโสดมีโอกาสพบรักที่ไม่คาดคิดคนมีคู่ควรให้เวลากันมากขึ้น ดวงสำหรับผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวัน คนเกิดวันอาทิตย์ การงานได้รับข่าวดีการเงินดีขึ้นมีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆ คนเกิดวันจันทร์ งานเกี่ยวกับการสื่อสารจะประสบความสำเร็จการเงินมีรายรับเพิ่มขึ้น คนเกิดวันอังคาร งานมีการเปลี่ยนแปลงต้องใช้ไหวพริบในการปรับตัวการเงินมีรายจ่ายสูง คนเกิดวันพุธ งานต้องใช้ความละเอียดรอบคอบการเงินมีโอกาสได้รับเงินจากแหล่งใหม่ คนเกิดวันพฤหัสบดี งานที่ต้องเดินทางจะไปได้ดีการเงินมีโชคจากการลงทุน คนเกิดวันศุกร์ งานที่เกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง จะไปได้ดีการเงินมีรายรับเพิ่มขึ้น คนเกิดวันเสาร์ งานต้องใช้พลังงานมากควรวางแผนการทำงานให้ดีการเงิน ต้องระวังการใช้จ่ายเกินตัว สรุป วันนี้หลายราศีมีโอกาสก้าวหน้าทางการงาน แต่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่อาจมากขึ้นกว่าปกติ แนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง หรือไหว้พระเพื่อเสริมโชค หากชอบคำพยากรณ์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามดวงดีพาโชค เพื่อรับคำทำนายดวงแม่นๆทุกวัน